สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องของพี่นะครับครูมิว Channel นะครับ วันนี้พี่ก็มีเกมมือถือน่าเล่นมาแนะนำกันนะครับ เนื่องจากพี่เห็นว่าในสถานการณ์ตอนนี้ไวรัสโควิดกำลังระบาดหนักมาก น้องๆนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะต้องกักตัวเบื่อไม่มีอะไรทำกัน พี่ก็จะมีเกมน่าสนใจมานำเสนอน้องๆ1เกม เจ้าเกมตัวนี้มีชื่อเกมว่าเกมเซลล์ ซึ่งพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อย มันน่าจะให้สาระความรู้กับพวกเรานะครับ เจ้าเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมออฟไลน์ใช้หรือไม่ใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ มีทั้งในระบบ Android และในระบบ iOS สามารถดาวน์โหลดได้ที่แอป Play Store หรือ App Store นะครับ ในที่นี้เราจะโหลดที่ App Store ของ iOS นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่าง น้องๆเข้ามาที่ App Store นะครับ แล้วน้องๆพิมพ์ว่า Cell ซึ่งใน Android ระบบ Play Store เนี่ย น้องๆก็พิมพ์เหมือนกับที่พี่พิมพ์ใน App Store เลยนะครับ เสร็จแล้วน้องๆจะเจอว่าเซลล์สู่ภาวะเอกฐานวิวัฒนาการนะครับ อ้าว ชื่อบอกงี้แล้วแสดงว่าเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับ Evolution วิวัฒนาการแน่เลยนะครับ ในที่นี้พี่มิวโหลดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเลย ยอมรับ ก็จะเริ่มตัวเกมนะครับ ครับ เมื่อเข้ามาในตัวเกมนะครับ น้องๆจะเห็นดาว2ดวง ดวงหนึ่งดวงเบ้อเริ่มเลย ดวงหนึ่งดวงกลมๆเล็กๆนะครับ ในที่นี้เกมก็จะจำลองไอ้ดวงใหญ่ๆตัวนี้นะครับ เป็นดวงอาทิตย์นะครับ เห็นไหม เป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะนะครับ มีพลังงานในตัวเองนะครับ เปล่งแสงมายังโลกนะครับ ใช่แล้ว ซึ่งไอ้ดวงดำๆนะครับ คือดาวเคราะห์ที่เรียกว่าโลกนะครับ โลกสมัยก่อนเนี่ย มันมีความร้อนสูงพอนะครับ เพราะว่าแมกมาที่อยู่ใต้พื้นเปลือกโลกเนี่ย มันดันตัวขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลาวานะครับ แยกให้ออกนะ แมกมากับลาวา ลาวาคือปะทุออกมานอกโลกแล้วนะครับ แต่แมกมาอยู่ใต้ชั้นเปลือกโลกนะครับ โอเคนะ ในที่นี้นะครับ พี่มิวขอเท้าความก่อนจะเข้าในเกมของเรานะครับ คือการกำเนิดเกิดเป็น เอกภพเกิดเป็นดาวฤกษ์เกิดเป็นระบบต่างๆเนี่ยมันเกิดจากทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งนะครับเป็น ทฤษฎีจากนักดาราศาสตร์คนหนึ่งชื่อว่าเอ็ดวิร์ด ฮับเบิลนะครับเป็นทฤษฎีการขยายตัวของเอกภพ นะครับที่ชื่อว่า Big Bang Big Bang เป็นทฤษฎีที่อธิบายถึงการระเบิดครั้งใหญ่ ที่ทำให้พลังงานส่วนหนึ่งเปลี่ยนเป็นเนื้อสาร มีวิวัฒนาการต่อเนื่องนะครับจนเกิดเป็นกาแล็กซี่เป็นเนบิวลาเป็นดาวฤกษ์เป็นระบบสุริยะเป็นโลกเป็นดวงจันทร์เป็นมนุษย์ และเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับอ่ะถามเลยนะครับทวนความรู้น้องๆเลยเราอยู่ในกาแล็กซี่อะไรครับ ใช่แล้วกาแล็กซี่ที่เราอยู่คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะครับหรือว่า Milky Way นะ Milky Way ก็ทางเดินของนมนะครับและอยู่ในระบบสุริยะหรือ Solar System นะครับเข้ามาดูในเกมกันนะครับเกมนะครับน้องๆเห็นไอ้ตัวเหลืองๆขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้ไหมนะครับ เกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกม tap tap นะครับก็คือเป็นเกมกดนะครับกดเพื่อเก็บไอ้อะไรเนี่ยแง่งๆอะไรก็ไม่รู้เหมือนดาวกระจายเลยนะครับ เก็บเพื่ออะไรเนี่ยไหนลองดูซิ เก็บ คุณได้รวบรวม Entropy ใช้ Entropy เพื่อการอัปเกรดการวิวัฒนาการอ้าวแสดงว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่ให้เรากด tap tap เนี่ยครับเพื่อเก็บไอ้ Entropy เนี่ยไปวิวัฒนาการนะครับ เท้าความก่อนนะน้องเพื่อความรู้นะครับน้องๆจะได้ความรู้ไปด้วย Entropy เนี่ยหมายถึงความไม่เป็นระเบียบในระบบ ซึ่งมันก็หมายถึงกระบวนการทางกายภาพที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะครับของ Entropy เนี่ยจะทำให้เกิดไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิแรงดันความหนาแน่นตลอดจนสิ่งมีชีวิตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมต่อ เราเก็บ Entropy อ้าวตัวเกมบอกให้เราแท็บตรงด้านล่างขวาที่เป็นรูปคล้ายๆกับ Mind Mapping นะครับใบไม้ ลองดู กดเข้าไปนะครับอะไรเนี่ย Planet Earth Planet Earth โลกของเรานะครับ ใช้ Entropy 8 ตอนนี้เรามี Entropy 20ลองกดดูปึ้ง แต่อีกครั้งที่จะซื้อที่จะสร้างนะครับแต่เลยปึ้ง โอเคน้องๆเห็นไหมครับพอเราสร้าง Planet Earth แล้วเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ให้เราสร้างต่อนะครับเป็นดวงจันทร์เป็นดั้งเดิมซุปดั้งเดิมซุปตัวนี้น่าจะเป็นซูเปอร์โนวานะครับ เห็นไหมเกมตัวนี้ก็จะให้เรา tap เพื่อเก็บ Entropy นะครับไปสร้างนะครับ สร้างไปเรื่อยๆนะครับพี่มิวเล่นเกมนี้จบแล้วนะครับ spoil นิดนึงนะครับพี่พอไม่ใช่พอน้องสร้างไปเรื่อยๆนะครับน้องก็จะไปเจอสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ มีลิงมีไดโนเสาร์มีมนุษย์ด้วยนะ มีมนุษย์ด้วยมนุษย์ก็จะมีมนุษย์น้องๆก็ต้อง evolution หรือวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเป็นมนุษย์ยุคหินยุคเหล็กนะครับ มีผลิตนิวเคลียร์ด้วยนะ น้องๆลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวพี่มิวจะ spoil มากเกินไปนะครับ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้พี่มิวก็มีเกมมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ฝากน้องๆกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครูมิว Channel ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าน้องๆเห็นว่าคลิป ของพี่หรือและเกมนี้นะครับ มีประโยชน์กับน้องๆนะครับ น้องๆได้ความรู้จากเกมนี้ พี่ฝากน้องๆ บอกเพื่อน บอกพี่ บอกน้องนะครับ เพื่ออะไร เพื่อต่อยอด เพื่อจะกระจายความรู้กันต่อไปนะครับ เรารู้คนเดียว เราก็รู้แค่คนเดียวแหละครับ แต่ถ้าเรากระจายความรู้ไปเรื่อยๆเนี่ย คนอื่นก็จะรู้ด้วย คนอื่นก็จะมีความรู้ด้วย เป็นบุญด้วยน้อง โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ